สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคเช้านะครับ ประจำวันพฤหัสที่หนึ่งธันวาคมนะครับ สำหรับฮั่งเส็งเช้านี้เปิดที่เรียงนะครับ แปดเก้าศูนย์หกเจ็ด นะครับ เรียงตรงพี่น้องบนล่าง ก็เปิด ลักษณะเดียวกับดาวโจนส์นะครับ เมื่อคืนดาวโจนส์เบิ้ลนะหลังจากเปิดเรียงพี่น้องบนล่างไปครับ สำหรับฮั่งเส็งก็เปิดแนวเดียวกันน่าจะเบิ้ลครับ น่าจะเบิ้ลนะ ผมว่านะครับ ผมว่าเขาจะว่าตามผมหรือเปล่า สิบเอ็ดโมงตรงรู้นะครับ สำหรับฮั่งเส็งจากตัวเปิดเด่นสุดที่จับได้คือศูนย์กับเจ็ด เจ็ดกับศูนย์เนี่ยผมว่าตัวเปิดน่าจะยังอยู่ครับเด่นนะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับขารูดขาวิ่งนะครับ วิ่งบนรูดล่าง ศูนย์ครับนะครับ วิ่งบนรูดล่างศูนย์ ในเมื่อเบิ้ลใช่ไหมครับ ก็ศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดครับ ศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดครับ ฟังผมเสร็จทั้งคลิป ถ้าถูกใจเลขผมที่วางตามครับ ถ้าไม่ถูกใจผ่านแล้วกันครับ เนาะเช้านี้อากาศเริ่มเย็นนะครับ เมื่อคืนฝนตกด้วยนะครับ ที่ไหนตกบ้างคงตกทั้งประเทศนะผมว่านะ ผมว่า หนึ่งศูนย์แปดเจ็ดครับ หนึ่งศูนย์แปดเจ็ด ห้าศูนย์สองเจ็ดครับผม ร้อยร้อยร้อยอะไรดีเอ่ย หก ขอดูสักแป๊บนึงนะครับ หนึ่งหกหกหนึ่ง ห้า เก้าโอเคครับมัดแปดไปเหมือนเดิมนี่แหละ จับที่บวกนะครับสามตัวครับ แปดแปดศูนย์ แปดศูนย์ศูนย์ แปดแปดเจ็ด แปดเจ็ดเจ็ด แปดหนึ่งศูนย์ แปดห้าศูนย์ แล้วก็แปดสองเจ็ดครับฮั่งเส็งเช้าได้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ